Royette News Stories.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับแจ๊บและรายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดอีกครั้งแล้วนะคะ ทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีช่อง 20 แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะอาบน้ำกันบ่อยๆและแน่นอนสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้นั่นก็คือสบู่ ยิ่งเป็นสบู่ที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ หรือสมุนไพรไทยๆของเราเนี่ยแหละค่ะ ช่วยได้เยอะทีเดียว วันนี้ค่ะจ๊บก็เลยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กลุ่มสบู่ธรรมชาติร้อยเอ็ดนะคะ จะมาดูขั้นตอนการผลิต ส่วนผสมที่เขาใช้ทำยังไงเราถึงได้สดชื่นขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ พี่เขารอเราอยู่ข้างในแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามจะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต่อยโอ้โหทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เชิญค่ะอุ้ยพอดีเลยมาช่วยกัน
<laughs> ทำอะไรคะพี่ต่อยเยอะแยะมากมาย
กำลัง ตักสบู่ค่ะ นี่คือสบู่ที่ทำไว้เมื่อวานนี้
มีสูตรอะไรบ้างคะเนี่ย
นี่ก็คือกาวเครือขาวค่ะเป็นสบู่รังไหมทั้งหมดเลยนะคะ
ก็คือมีส่วนผสมของรังไหม
ค่ะมีส่วนผสมของรังไหมแล้วก็อันนี้ก็คือกาวเครือขาวอันนั้นก็คือกล้วยน้ำว้า
โอ้ มีกล้วยน้ำว้าด้วยจะเพิ่งเคยได้ยินว่ามีสบู่กล้วยน้ำว้าพี่ต่อย
กล้วยน้ำว้านี่ ค่ะใช้ดีมากเลยใช้แล้วติดใจทุกคนนะคะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
แต่กาวเครือขาวเนี่ยจะเป็นอันนี้ก็คือเป็นอันที่ขายดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้ก็คือออเดอร์เยอะสุดๆเลย
ค่ะเขาจะเหมือนกับว่ากาวเครือขาวมันมีฮอร์โมนสารคล้ายฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ใช้แล้วมันจะ
แต่งตึง
ค่ะจะเต่งตึง
จะเด้ง
เด้งก็เด้งขาวก็ขาว
อ๋อ อันนี้ก็คือทั้งขาวทั้งกระชับทั้งเต่งตึง
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ สีแดงๆนี่ใช่ไหมคะพี่ต่อยที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมของเปาเครือ
ค่ะ สบู่กาวเครือขาวนี่จะมีทั้งกาวเครือขาวธนาคาแล้วก็ว่านนางคำ
อ่า เยอะอะ
ก็คือใส่สามอย่างเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าว่านนางคำเขาจะช่วยผดผื่นคันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
กับธนาคาก็เรื่องสิวกระชับรูขุมขนกาวเครือขาวก็ช่วยบำรุงผิว
แสดงว่าใช้หนึ่งก้อนเนี่ย ต้องแบบว่าเห็นผล
คุ้มค่ะ 3 in 1 ค่ะ 3 in 1
อ่า จะสังเกตมาตั้งนานแล้วเข้ามาในห้องนี้หอมมาก
แต่ว่า
หอมเหมือนกับหอมอบอวนอยู่ในนี้อยู่ตลอดเวลา
หอม ค่ะ มีหลายกลิ่นมากเลยค่ะหนึ่งสูตรก็คือหนึ่งกลิ่น
อืมแล้วที่นี่พี่ต่อยทำอยู่ทั้งหมดกี่กลิ่นกี่สูตรอะคะ
ทำจริงๆก็คือ10กว่าสูตรค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งคือช่วงไหนเขาสั่งกลิ่นอะไรก็ทำออกมาทำออกมาแล้วก็ทำเกินไว้เผื่อขายปลีกด้วยค่ะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆก็คือเน้นขายส่ง
เน้นขายส่ง
ค่ะเน้นขายส่งเพราะว่าเราไม่มีหน้าร้าน
อืม
แต่ขายปลีกก็จะมีบ้างแบบ นิดๆหน่อยๆแล้วก็มีบางรายลูกค้ารายย่อยเขาขายปลีกเหมือนกันแต่ว่าเขาไปใส่ยี่ห้อเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อก็คือมาเอาของเราไปนี่แหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ทำให้ ค่ะ ก็จะมี กี่ก้อนกี่ก้อนก็คิดราคากันไป แต่ส่วนมากจะเน้นขายเป็นแท่งยาวๆ
แท่งยาวๆนี่คือ
แท่งยาวๆเนี่ยก็คือว่าลูกค้า เดี๋ยวจะตัดให้ดูว่ามันยาวยาวคือแท่งยาวเนี่ยจะสามารถเอาไปปรับได้ว่าเขาจะไปตัดแบ่งสี่หรือแบ่งสามอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะไปขายในขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราก็ตัดละแนวยาวให้เลย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าที่นี่ถ้าเกิดขายส่วนมากจะเน้นแท่งยาวไปเลยทำแพ็คขึ้นมาให้ยาวๆแล้วก็แปะฉลาก
อืม
ให้เป็นแท่งยาวไปว่าเอาไปใช้คนที่ใช้ประจำบางทีเขาซื้อทีละสองสามก้อน ก็เอาแท่งยาวไปตัดกันเอา
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ
โอเค อ๋อ
แต่ก่อนจะตัดหนากว่านี้ค่ะทีนี้ช่วงนี้น้ำมันขึ้นราคามากเสียเหลือเกิน <laughs> ทีนี้จะ
เรายังขายราคาเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิมแต่เราก็ทำปริมาณให้มันน้อยลงแต่ก็ขายถูกลงด้วยค่ะ ให้มันได้ตามภาวะ
พอตัดแล้วยิ่งหอมนะคะเนี่ยพอข้างในที่เขาไอ้นี่ออกมาแล้วแบบ
ค่ะ เนี่ยตอนนี้มันยังจะนิ่มๆอยู่นะคะนิ่ม ยังจะนิ่มๆเราจะต้องผึ่งอีก
ต้องผึ่งอีก
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ต่อยตัดนี่ไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้มานั่งพูดคุยกันว่าที่มาที่ไปมียังไงบ้างนะเผื่อจะลองหัดตัดบ้าง
ชอบหมด ค่ะ ค่ะ เอาไหมลองดูเดี๋ยวตัดอันที่สองแล้วกัน
โอเค คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่ไปช่วยพี่ต่อยตัดสบู่มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันดีกว่านะคะก่อนอื่นสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่ต่อยคะ
สวัสดีค่ะ
เรียกแต่พี่ต่อยพี่ต่อยเดี๋ยวให้พี่ต่อยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วชื่อจริงๆชื่ออะไร
ชื่อกัลยาณีจุรีมาศค่ะ
ค่ะโหนามสกุลคุ้นหูกันมาก
<laughs> คนบ้านเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ
ค่ะเป็นคนเมืองร้อยเอ็ดนะคะตอนนี้เรารายล้อมกันด้วยสบู่หลากหลายชนิดเลยค่ะพี่ต่อยแต่ว่าก่อนที่เราจะมาลงเรื่องสบู่อยากจะถามนิดนึงว่าเริ่มต้นทำธุรกิจสบู่ธรรมชาตินี่มาได้นานเท่าไหร่แล้วเริ่มต้นได้ยังไงคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เริ่มแบบบังเอิญค่ะ
ความบังเอิญ
เอาจริงๆก็คือเริ่มจากลาออกจากงาน
ค่ะ
คือแต่ก่อนก็ทำงานที่ธนาคารกสิกรค่ะแต่
อ่า
ย้ายไปสาขามหาสารคามก็เที่ยวไปเที่ยวกลับอยู่เป็นเกือบ10 ปีก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมีอะไรทำของเราบ้างก็เลยช่วงนั้นชอบเรียนตัดเสื้อก็
อืม อ่า
ชอบตัดเสื้อก็ไปเรียนตัดเสื้อก็มารับตัดเสื้อนะคะคือชอบงานจริงๆชอบงานฝีมือทีนี้ก็ไปทำเสร็จทีนี้เหมือนกับว่า
รับตัดเสื้อก่อนด้วย อืม
ถ้าสีดำอะไรมันจะมองไม่ค่อยเห็นก็เริ่มมีปัญหาต้องมานั่งงมอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ก็เลยไปอยากจะเย็บกระเป๋า
ค่ะ
ทีนี้กระเป๋าเย็บมือนะคะแล้วทีนี้คือในเน็ตเนี่ยเขาจะมีวิธีทำอยู่ในนั้นแล้วคนที่เขาทำก็จะมาบอกวิธี
อืม
ในเว็บของพันทิปนะคะเข้าไปทีนี้พวกนี้เขาทำอะไรเขา จะมาเอามาลงหมดกิจกรรมประจำวันของเขาแล้วที่เขาทำกันทุกคนก็คือเขาจะทำสบู่ใช้เอง
ค่ะ มีทำอ๋อทำสบู่คืออาชีพเนี่ยเย็บกระเป๋าทำ
ค่ะ ค่ะเขาพวกที่ชอบงานฝีมือเป็นงานอดิเรกเขาจะทำสบู่ใช้กันทุกคน
มือ อ่า
ก็ไม่ได้สนใจนะคะก็ดูไปดูไปเอ้าเข้าไปดูของคนไหนเขาก็ทำกันเข้าไปดูคนไหนก็ทำกันแล้วเขาเล่นลายเล่นริ้วอะไรเงี้ยสวยมาก
อืม อ่า
ก็เอ้าไหนลองดูก็เลยลองเข้าไปดูในเว็บมันจะมีเว็บที่เขาทำเว็บขึ้นมาสำหรับพวกที่เล่นแบบนี้เป็นงานอดิเรกนะคะ
ค่ะ ก็คือสอนอย่างไอ้นี่ไปเลยว่าวิธีทำสบู่นู่นนี่นั่น
ค่ะคือใครทำลายอะไรเอาออกมาโชว์ออกมาโชว์อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปสมัครในเว็บของเขาแล้วก็เลยลองหัดทำเขาก็บอกหมดมีความรู้เท่าไหร่เขาก็บอกหมดไม่มีเมมเลยค่ะก็ไปได้ความรู้จากส่วนนั้นก็คือเรียนรู้ในนั้นเลยค่ะ
อืม ค่ะ ตอนแรกก็คือทำเป็น เว็บไซต์อะไรคะพี่ต่อยหนูจะได้ไปลองบ้าง
เว็บไทยบับเบิลไทยบับเบิลที่แปลว่าอะไรไทยแล้วก็ฟองบับเบิลน่ะ .com นะคะ
อ๋อเป็นฟอง bubble
.com
ก็คือเข้าไปดูในเว็บไซต์นั้นก่อน
ค่ะเป็นเว็บส่วนตัวแล้วเขาก็จะเปิดรับสมาชิกที่เล่นแบบนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
ก็เลยทำไปทำมาก็พอทำเสร็จก็ต้องให้คนลอง
อ่า
เอาลองไปลองมาเขาก็บอกว่าอ่ะมันมีอะไรรับรองไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> คือด้วยความที่มันเป็น handmade
ค่ะเขาก็ว่า
แล้วมันก็เป็นสารธรรมชาติทั้งนั้นเลยอะ
เออ คือคนเขาก็ไม่รู้ว่าเราทำจากอะไรใช่ไหมคะ
อ่า
ทีนี้ก็เลย หาที่รับรองทำไงดีก็เลยไปเข้าโอท็อปเพราะว่าเราก็ทำอยู่ที่บ้านเราไม่ได้ระดับโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลย
อ๋อ
กลายเป็นสบู่ของโอท็อป <laughs> ค่ะ
ที่มาของเนื่องด้วยว่าแบบลองใช้แล้วเพื่อนๆลองใช้แล้วก็อยากที่จะมีอะไรการันตีด้วยว่ามันใช้ได้จริงอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้เป็นแบรนด์สบู่ธรรมชาติมา
ค่ะสบู่ธรรมชาติโลโก้เนี้ยก็คือโครงการของโอท็อปกับอุตสาหกรรมเขาร่วมกันเขาก็ออกแบบให้เราไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะสำหรับคนที่เข้าไปในโครงการนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อดีจังแล้วด้านแต่ว่าด้านหน้าที่จะเห็นก็คือจะมีโลโก้อีกแบรนด์หนึ่งแต่ก็เป็นฝีมือของพี่ต่อยเหมือนกันก็คือมาดามเค
ค่ะมาดามเคนี่ก็คือมีโอกาสไปอบรมที่อุตสาหกรรมภาคที่5จังหวัดขอนแก่นนะคะเขาจะออกแบบให้สำหรับคนที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนั้นมันก็แบบสบู่ธรรมชาติละเอียดเหมือนกับเขาบอกว่าทำไมไม่ช่างตั้งชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะตั้งชื่ออะไรดีเขาก็ช่วยตั้งชื่อด้วยนะคะเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาช่วยออกแบบทั้งโลโก้ทั้งช่วยตั้งชื่อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาชื่อมาดามเคเลยพูดเล่นๆ
ที่มันดู เจาะจงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่า
ทีนี้อาจารย์ที่เขามาเขาบอกว่าเออดีดีดีเอาชื่อนี้เลยค่ะมันเป็นชื่อที่ดี
ค่ะ ค่ะแล้วที่พี่ต่อยบอกว่าพี่ต่อยลองผิดลองถูกจากเว็บไซต์เนี่ยนานเท่าไหร่อะคะถึงกว่าจะออกมาได้รูปร่างแบบทำแล้วลงตัวแบบนี้อะค่ะ
ก็คือ ก็เป็นเดือนอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเริ่มจากทำเราจะใช้น้ำมันอะไรดีอัตราส่วนต่อน้ำมันเราต้องคิดเองนะคะแต่ละคนความชอบไม่เหมือนกันอยากจะใส่น้ำมันไอ้นี่เยอะอยากใส่น้อยอยากจะบำรุงคือคนทำใช้เองเนี่ยเขาจะเน้นบำรุงทีนี้ถ้าเกิดใส่น้ำมันที่บำรุงมากๆเนี่ยสบู่มันจะนิ่ม
อ่า อ๋อเหรอคะ อ่า ค่ะ
เอาไปให้ใครใช้เขาก็จะบอกว่าทำไมมันนิ่มจังนิ่มจังอะไรเงี้ยเราก็จะมาปรับสูตร
อืม
ปรับสูตรนั้นสูตรนี้แล้วไปให้เขาลองก็คือสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่คนบอกว่าเออพอดีแล้วค่ะ
ลองแล้วโอเค อ๋อ
พอดีแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นเดือนเหมือนกันทำผิดบางทีก็แตกลายงาบางทีก็ร่วนเปาะออกมาเป็นผุยผงอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ่า ค่ะ แล้วสบู่ของเราเห็นมีหลากหลายมากทั้งแบบที่อยู่ในแพคเกจจิ้งสวยงามอันนี้ก็คืออยู่ในรูปแบบของชำร่วย
อ๋อค่ะ ค่ะของชำร่วยคือ อยากจะเน้นของชำร่วยเพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีคนอยากจะให้เราจัดเป็นของฝากให้หน่อยคนที่เขาชอบใช้เขาก็อยากฝากให้คนอื่นทีนี้ถ้าเกิดเราเอาอันที่เป็นฉลากไปบางทีมันก็จัดได้ไม่สวย
อืม ค่ะ
ก็จะเอาเป็นแบบว่าเออทำอะไรขึ้นมาก็ได้ให้มันเห็นสีสันแล้วเราก็แปะรายละเอียดข้างในไว้ให้ดูเอาก็แต่งเป็นเซตส่วนมากลูกค้าจะบอกราคามาแล้วให้เราจัดให้เราก็จัดให้ตามราคาตั้งแต่25
อืม ค่ะเราก็รับทำเหมือนกัน
บาทขึ้นไปค่ะค่ะ
สบู่ของเราจะได้นานเท่าไหร่ครับพี่ต่อยโดยปกติแล้วอาบเช้าเย็นใช้แบบว่าก้อนหนึ่งมันจะหมดเร็วไหมคะ
หมายถึงเก็บ อ๋อ ถ้าเกิดสมมุติว่าวางให้มันแห้งตลอด ไม่ใช่ว่าอาบเสร็จก็แช่น้ำอยู่ก็จะใช้ได้นานค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเจอน้ำแบบใครไปอาบก็เปียกๆอะไรเงี้ยมันก็จะนิ่มๆหน่อยไอ้ที่มันนิ่มเพราะว่าเราใส่น้ำมันรำข้าวในปริมาณ
อา มันก็จะเร็วขึ้น
30%
ค่ะ
ซึ่งปกติบางที่เขาจะไม่ใส่บางที่ก็จะใส่แค่ 10% หรือ 20%
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดใส่เยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งนิ่มเท่านั้นแล้วก็จะใส่ใน อัตราปริมาณที่พอเหมาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาพูดถึงสูตรสบู่กันบ้างค่ะพี่ต่อยเห็นเมื่อสักครู่ข้างในพี่ต่อยบอกว่าทำอยู่10สูตร10 กลิ่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างที่เห็นด้านหน้าคือไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างอะค่ะ
สิบกลิ่นค่ะ ค่ะ นี่ก็จะมีกาวเครือขาวค่ะนี่กลิ่นดอกซากุระค่ะ
ที่เราตัดไปเมื่อสักครู่ จะเห็นมีอันนี้คือเนื้อของ
ค่ะเนื้อของสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเรากวนมันจะกวนด้วยมือมันจะไม่กระจายไปหมดมันก็จะได้บนคนมองเห็นแบบ
ค่ะ
ความขลังอยู่ในนี้แหละ
ใช่หนูก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าเห็น
<laughs> ว่าเนื้อสมุนไพรที่แท้จริงค่ะ
แล้วน่าใช้มันไม่ใช่แบบเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเป็นเหมือนกับใส่แน่เหรออะไรอย่างนี้ <chuckles> เราก็จะเห็นว่าเราใส่จริงๆความหอมด้วย
ค่ะ ค่ะ สั่งได้อยากได้แบบไหนได้หมดกลิ่นอะไรได้หมดสมุนไพรสูตรไหนก็ได้
อันนี้ที่แตกต่างสีดำเป็นผงถ่านนะคะ
เป็นผงถ่านไม้ไผ่ค่ะ
แล้วกลิ่นนี่ก็ไม่ได้หอมหวานเหมือนเจ้าตัวอื่น
ค่ะจะเป็นกลิ่นตะไคร้จะสดชื่นอาบแล้วแบบกระฉับกระเฉงยิ่งหน้าร้อนเนี่ยอาบสบายมาก
ๆกลิ่นหอมมากค่ะคุณผู้ชมแล้วแบบ
<laughs> สดชื่น แล้วมันจะมีส่วนผสมของทองพันชั่งกับธนาคาด้วยที่
อ่า
ว่าสีดำใช้แล้วหน้าดำไม่ดำนะคะมันจะมีธนาคาจะช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นด้วยซ้ำ
อ่า อ๋อ
ทองพันชั่งก็ช่วยผดผื่นคัน
แล้วเห็นบอกว่าผงถ่านก็มีสรรพคุณ
ผงถ่านไม้ไผ่ สรรพคุณก็คือล้างสารพิษเหมือนกับดูดีท็อกผิวอะค่ะเจอฝุ่นละอองอะไรสารเคมีอะไรเงี้ยมันสามารถช่วยชะล้างได้จะล้างสาร
อ่า อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้ทุกวันเลยไม่ผิวแห้ง
ใช้ได้ค่ะผิวหน้าก็ใช้ได้
อันนี้ใช้กับหน้าได้ด้วย
อันนี้ก็คือไม่ได้ใส่สีไม่ได้อะไรนะคะสีธรรมชาติของเขา
ที่ด้านนู้นค่ะพี่ต่อยเห็นมีลายริ้ว
อันนี้เหรอคะธงชาติอันนี้ก็คือทำเฉพาะกิจค่ะมีลูกค้าสั่ง
ธงชาติ อันนี้คือทำมาเป็น ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าสั่งอย่างนี้ก็คือต้องเหมาล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตไปก็จะมีหลายขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะตัดแล้วเขาก็จะไปแพ็คเป็นของชำร่วยอีกทีนึงค่ะ
ไม่ใช่แค่ลายธงชาติเท่านั้นด้านหลังที่จะเห็นที่อยู่ที่ป้าย
อ๋อ
จะมีเป็นเหมือนเค้ก
อันนี้ก็คือสีของธรรมชาติเหมือนกันนะคะ
อ๋อเหรอคะ
สีนี้ก็คือสีของชาเขียวค่ะอันนี้เป็นสมัยที่หัดเล่นใหม่ๆหัดเล่นใหม่ๆก็คือใช้ชาเขียวใช้อันนี้ก็เปลือกมังคุด
เออ
ริ้วริ้วเนี่ยรู้สึกจะเป็นธนาคาแล้วก็จะมีเขียวเหลืองของขมิ้นเวลาเทก็คือเท
ค่ะ
สลับสลับเอียงแล้วก็สลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นแต่เวลาทำขายจริงแบบเนี้ยมันจะทำแบบนี้ไม่ได้ก็คือทำได้เฉพาะเวลาเป็นของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า ค่ะ พูดมาแบบนี้แล้วอยากจะลองทำบ้างแล้วล่ะค่ะพี่ต่อย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ก่อนอื่นจะต้องเตรียมอะไรบ้างเห็นมีเล็กๆนี่พี่ต่อยมีเตรียมมาให้จะซ้อมมือเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะไปทำสบู่จริงๆจังๆใช่ต้องเป็นของชำร่วย
อ๋อก็คือว่า อยากเป็นของชำร่วยค่ะก็คือจะปั๊มเป็น รูปหัวใจได้ค่ะ
มีพิมพ์อันนี้ตอนแรกเข้ามาเห็นมีพิมพ์อะค่ะนึกว่าไอพี่ต่อยทำขนมด้วย <laughs> จริงๆเอามาใช้ในการทำลายสบู่เหรอคะ
ค่ะทำลายสบู่ค่ะนี่ก็คือปั๊มอยากได้ดาวอยากได้อะไรก็ปั๊มเลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าเราอยากได้ ที่เหลือ อันนี้ก็คือใช้ได้หลายแบบเลยทั้งพลาสติกก็ได้
อันนี้จะ ค่ะ มันจะค่อนข้างจะแข็งหน่อยอันนี้
เออ แล้วเอาออกไงคะเนี่ยมันจมลงมา
นี่ค่ะเอาออกอย่างนี้เลย
อ๋อได้เลย แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวไปฝังในเนื้อสบู่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ปั๊ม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 อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วแล้วก็เอาเข้าไปในสบู่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ต่อยจะไปสอนจะทำสบู่สูตรอะไรนะคะพี่ต่อย
แบบนี้ค่ะ สบู่ขิงขมิ้นค่ะ
ขิงขมิ้นค่ะ
กลิ่นขิงหอมสดชื่นมาก
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างว่าฝีมือที่เราทำสบู่ออกมาแล้วจะสามารถใช้ได้หรือเปล่ากลับมาสักครู่หนึ่งค่ะ
Royette New Stories.